สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเมาท์มอยวอลเลย์นัดสุดท้ายของนักตบสาวไทยนะครับในสนาม จบลงไปแล้ว ซึ่งสาวไทยก็พบกับทีมอันดับหนึ่งของโลกนะครับสหรัฐอเมริกา สาวไทยสู้สุดตัวสู้ได้สนุกมากๆแล้วครับ ทุกคนทำได้เยี่ยมนะครับ ได้จากอเมริกามาหนึ่งเซต ซึ่งวันนี้ก็ต้องยอมสหรัฐจริงๆนะครับ เขาแน่นมากสูงใหญ่แล้วบล็อกก็มาดีมากนะครับ ในขณะที่ไทยเราก็สู้สนุกสุดๆนะครับ ระบบทีมก็ยังถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ และวันนี้เพียวบิ๋มก็พยายามช่วยกันตบทำแต้มได้ดี เกมรับก็ถือว่าดีเลยนะครับ ขุดได้ดีไม่ตายสหรัฐง่ายๆนะครับ ซึ่งสาวไทยสามารถสู้กับทีมอันดับหนึ่งของโลก สหรัฐอเมริกาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วจริงๆครับ น่าปลื้มใจนะครับสาวไทย skill ครบเครื่องกันจริงๆครับ